จะหาที่นอนแล้วอยากกลับบ้านตัวเองแล้วใช่ไหม ตอนนี้คืออ่ะได้เวลาไปนอนแล้วจ้ะ ใครจะไปนอนบ้านตัวเองล่ะ อันนี้คือราวผ้าม่านนะ จ้าไปนอนจ้า ได้เวลาไปนอนแล้วจ้าพระคุณ เนี่ยซันนี่เขาง่วงแล้ว แล้วลิงก็อ่ะ อ๋อง่วงแล้วใช่ไหม อ๋อง่วงแล้วเนาะ เราต้องไปนอนแล้วเนาะ ได้เวลาไปนอนแล้ว ใช่ไหม อะตอบยายหน่อยจ้า ไปไหมอะโยกเยกเอ้ย อะโยกเยกเร็ว โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆเร็วอะโยกเยกเอ้ยอะโยกเยกก่อนอะโยกเยกก่อนไปนอน โยกเยกเอ้ยอะโยกเยกเร็ว ลิงโก้จะเข้าตะกร้าไปนอนแล้วใช่ไหมจ้าลิงโก้จะไปนอนแล้วนี่อะโยกเยกเอ้ยอะโยกเยกก่อนไปนอนเร็ว ตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงเลยอาจจะไปนอนไหมจ๊ะ ไม่ไปเหรอ ลิงโก้มันได้เวลาไปนอนแล้วนะ ป้าป้า ไปนอนกันแล้วจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาบ้านใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาเล่นใหม่ซันนี่เขาง่วงแล้วนะ โยกหน่อยเร็ว โยกเยกหน่อยเร็วโยกเยกก่อนนอนโยกเยกเอ้ยเร็ว อะโยกเยกหน่อยจ้าก่อนนอนจะโยกเยกหน่อยนะจ๊ะอ๋อโยกเยกจ้ะ จ้าไปนอนแล้วเนาะ โอเคไหม ได้เวลาไปนอนแล้ว อะโยกเยกเอ้ยอะโยกเยกเอ้ย ซันนี่ง่วงเต็มที่แล้ว อะลิงโก้ล่ะลิงโก้ไม่ง่วงเหรอ ซันนี่เขาง่วงแล้วเนี่ย อะโยกกัน อะโยกแล้วโยกเยกเอ้ยอะโยกเยกเอ้ยอะน้ำท่วมเมฆแล้วไปนอนจ้าไปนอน ไม่สนใจ ปะได้เวลาไปนอนแล้ว นี่คือจับใส่ตะกร้านะเวลาจะนอนนี่เขาเข้าตะกร้าเองเนี่ย เขาจะไปนอนแล้ว ได้เวลานอนแล้วเนาะ นะไม่ต้องเล่นแล้ว ถึงเวลาไปนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาใหม่ ง่วงเต็มทีแล้ว อะโยกหัวหน่อยแล้ว ดูพี่ลินพาโยกเลยเนี่ย ฮะ พี่ลินพาโยกเยกแล้วอะโยกเลยโยกเยกเอ้ย ซันนี่ง่วงเต็มทีแล้วซันนี่ไม่โยกละ อ่ะอ่ะง่วงไหม ซันนี่ง่วงเต็มที่แล้ว ง่วงมากเลยซันนี่บอกเออ ตาจะหลับแล้วจ้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจ้า ไปนอนแล้วจ้า ง่วงมากมากเลยซันนี่ง่วงจริงๆ ถึงเวลานอนแล้วเนาะ นะจะเข้าบ้านแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคนคุณผู้ชมไปนอนแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีนะจ๊ะ เราจะไปนอนกันแล้วจ้ะ คุณผู้ชม สองตัวจะไปนอนแล้ว ซันนี่กับลิงโก้ จับใส่ตะกร้าเรียบร้อยอะโยกเยกก่อนนอนจ้ะวันนี้ มีการโยกเยกอะโยกเยก ถึงเวลาเอาตะกร้า ออกจากบ้านแล้วก็ซันนี่จะเข้ากรงตัวเองแล้วจ้าอ่ะโอ้ยโทษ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 ทีอ่ะเข้าไปนอนที่นอนตัวเองไป ไป ไปเข้าไปนอนตัวเอง ไหนที่นอนอยู่ไหน ไหนที่นอน ไหนที่นอนอยู่ไหน ไปไปที่นอนตาไปที่นอนไป ไปที่นอนตัวเองไป ไปเข้านอน ไปเข้านอนแล้ว ไปเร็ว ไปเร็วเข้านอนเข้านอน เข้านอนแล้วเนี่ยออกจากตะกร้าไป ไปเร็ว เนี่ยอยู่ในตะกร้า <laughs> อยู่ในตะกร้านี่ไม่ยอมออกจากตะกร้าเลยเนี่ยไปเร็วเข้าไปนอน มาส่งถึงบ้านแล้วไปนอนได้แล้วไป ส่งถึงบ้านแล้วไปนอนนะ